มาดูนะว่าสาวจันทร์ บรรทุกอะไร มาดูค่ะ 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 บอกเลยค่ะ เท็กซัสร้อนมาก ของเต็มรถเลยค่ะ จะไปขายเลยจ้า ไปขายวัน วันนี้ก็ขายค่ะ วันเสาร์อาทิตย์หมดเลยค่ะ ขายหมดเลยเนี่ย อันนี้รอบที่สองแล้วนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าขายยังไงนะคะ กระจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสวยงาม โอเค เรากลับบ้านได้ค่ะ ก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะ เยอะค่ะ หลายเจ้า โอเคค่ะ มาค่ะ มาเก็บของช่วยกัน ก็คือเราก็เอาทุกอย่างที่เราแพ็คข้างนอกนะคะ ข้างนอกเข้ามาเก็บข้างใน แล้วก็เรียงพรุ่งนี้อะค่ะ พรุ่งนี้วัน วันอาทิตย์หรือว่า เราจะมีตลาดเสาร์อาทิตย์นะคะหรือว่าจะมีลูกค้า เขาติดต่อมาทาง manager นะคะ เจ้าของร้านนะคะ มารับเอาไป ขายดีค่ะ It's so so it's good Thai food ever ก็คือว่า เราจัดทุกอย่างให้เขาเรียบร้อยอย่างพะแนงอะไรแบบนี้นะคะ เราทำให้ทุกอย่างแล้ว คุณก็ดูวิธีทำตรงนี้และแอบอะไรเข้าไป สนุกค่ะ อาจจะทำไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนใน YouTube หรือว่าแต่ว่าคุณ proud และภูมิใจในสิ่งที่คุณทำได้เนาะเออ แล้วก็เอามาใส่ ไม่มีที่ ที่วาง พรุ่งนี้ผมก็จะมารับไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอา แพ็คทุกอย่างเหมือนกัน ก่อนกลับบ้านนะคะต้องมาแพ็ค เอามาเรียง แล้วเด็กๆก็เอาไปขายกันเด็กนักเรียนนะคะ เสาร์อาทิตย์เขาหยุดกันนะคะเขาก็ฟรีรายได้เนาะ ฉันก็ชอบแพ็ค ก็ชอบขายอยู่นะ สมัยก่อนก็เคยขายอยู่ เออที่เคยขายสมัยก่อนอะไรที่ว่างๆสัญญาณก็จะใส่หมดเลยเนาะโอ้ยเยอะมากเลยเนี่ยจะใส่หมดไหม ไม่ถึงซะด้วยสิ โอเค ก็ใส่ได้ วางได้เนาะวางได้ก็วาง วางได้ ตกก็ไม่แตกค่ะ ตกก็ไม่แตก จัดเรียบร้อย ว่าจะถ่ายให้ดูตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า มันไม่ได้เวลาถ่าย ไม่ได้เวลาถ่าย ถ่ายได้ ตรงไหนอีก ข้างบนนู่นแหละ ใส่ได้ เตี้ยไหม เตี้ยเนาะ โอเค เอาอย่างเดียวกันนะขึ้นไปก่อน ยังจะหาอะไรเนาะ อืม ปิดฝาดูดิ ฝา พอตั้งได้ก็ตั้งไป ตั้งได้อยู่ ก็ไม่ ไม่นานหรอกเนาะ ไม่นานหรอกแค่เนี้ยเฉยๆปกติอะ ถ้าไม่ถ่ายคลิปนะจะเร็วมากเลยในการที่แบบ ทำให้ เออทำแข่งกับเวลาน่ะ วันนี้ให้ดูเป็นคร่าวๆหมดแล้วแหละ หมดแล้วมั้ง ของข้างในยังสดเลยนะคะเพราะว่าเป็น เป็นแพ็กเกจที่สวยมากเลยนะ คนยังต้องเก็บแพ็กเกจเอาไว้ใช้ได้อยู่นะ เออ ใส่อะไรก็ได้ ยังไงเนี่ย จะทำยังไงอันนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวจันก็มาถึงบ้านแล้ว พี่น้องเอ้ยฮ้อนขนาดเลยฮ้อนมากๆ อืมเบื้องหน้านี่แดงเบิดแล้วเนี่ย ทั้งแดงทั้งเหี่ยว <laughs> ก็ห้าสิบปีแล้วเนาะอืม แต่ว่าอวบอันตึงๆอยู่นะ โอเค ก็ได้ยาชูกำลัง ให้เบิ่งขวดเขียวๆคือไอ้หยัง อืมบ่แม่นเหล้าขาวลาวเด้ เป็นน้ำสไปรท์จ้ะ อืม ก็เพิ่มพลังนิดนึง ก็คือว่าพอจัดของอะไรเรียบร้อยเลยเนาะ บางทีนะ บางที บางทีนะ อยากจะแบบว่า อยากอยู่เป็นถึงสองทุ่มสามทุ่มไหม อืม มันสิ มันสิเกินไปโพด แต่มีงานให้เฮ็ดตลอดนะ พูดถึงร้านไทยที่สาวจันทำนะ มองไปปุ๊บเนี่ยมีงานทันทีเลย เตรียมนู่นเตรียมนี่มันจุกมันจิกนะคะ อืม แต่ว่าเรารู้มากกว่าคนที่เขาทำงานก่อนเรามันไม่ได้ดิเรื่องของเรื่องก็คือเราก็จัดการแพ็คมีของให้เราแพ็คแล้วก็แพ็คอืมแล้วก็อะไรที่เราต้องการจะทำผัดไทยเหรอเราต้องตรวจดูว่ากะหล่ำมีไหมใบขึ้นช่ายมีไหมเออพริกป่นมีไหมไอ้มะนาวมีไหมเส้นมีไหมเราต้องตรวจดูให้หมดแล้วเราก็จะมากองรวมกัน เราก็จะดูอันไหนไม่พร้อม เราก็จะจัดการโทฟู่มีไหมโทฟู่คือเต้าหู้มีไหมเนี่ยเราก็จะดูมองรอบนะสาวจันจะเป็นคนที่ไหวพริบไหวพริบดีมาก อืมก็คือแบบทำเร็วเกินทำเร็วเกิน ถ้าของไม่มีเนาะฝรั่งไปซื้อของไหมถ้าของไม่มีก็ต้องมานั่งรออีกเนี่ย เป็นอย่างนั้น อืม ทีนี้ก็เลยแบบ เออทำทำไปพอประมาณ ขนาดพอประมาณเนาะเพราะว่าเรารู้ว่า เพราะว่าเรารู้ว่าของไทยมันมีอะไรบ้างมันเลยเร็วไง อืมทำงานเร็ว จริง เออ ที่เราที่เราแบบบางทีเขาก็จะมีเขาเขาก็จะมีแบบว่าสูตรลับเฉพาะของผัดไทยของอ่า Simply Thai เนาะของเขาก็จะมีอยู่นะ อืม คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวอะไรนะ่ะภาษาฝรั่งพูดไม่เป็น เออ <laughs> นั่นแหละ ก็จะช้าอยู่เพราะว่ามันจะต้องไป ถ้าไม่มีเนี่ยเขาเรียกว่า อะไรนะเพโกไดคอนใช่ไหมก็คือแบบหัวไชเท้าดองอะไรแบบนี้นะเออ มันอร่อยมันเวลาใส่กับน้ำกับผัดไทยนะมันจะอร่อย อืม มันเป็นสูตรเฉพาะ แต่ถ้าไม่มีต้องรอค่ะ รอ <laughs> มันก็เลยแบบเออ ทำงานทำงานกับหลายชนชาติเนาะมันก็เลยแบบแบบนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่เราอะเป็นคนไทยที่ทำงานให้คนไทยด้วยกันจริงๆอะเราซื่อสัตย์เราต้องมีนะคะ ซื่อสัตย์เราต้องมีขยันขันแข็งเราต้องมี จงรักภักดีศรัทธานี่เราลืมไม่ได้เลย เพราะว่า ถ้าเรา ถ้าเราแบบ มันไม่มีการตกงานอะถ้าเราซื่อสัตย์แบบนี้ไม่ว่าจะทำงานกับคนไทยหรือฝรั่งนะ จริงๆไม่มีการตกงาน แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางเลือกนะ มันเป็นทางเลือก เราก็จะ มีเลือกอะ มันมีเลือกอะว่าเราจะต้องทำงานอะไรแบบไหน ก็คืองานที่อเมริกาที่สาวจันมาทำนะ ทุกที่ ทุกที่เขาจะเรียกสาวจัน ตลอด เขาจะเรียกสาวจันก่อนเพื่อนเลยก่อนที่เขาจะไปหาพนักงานคนอื่น จริง อือฮึ ถ้าก็อย่างร้านเวียดนามที่สาวจันไปทำน่ะ เขาบอกว่า ฉันอายมากที่จะเรียกเธอกลับมา ทำไมเขาอายเหรอ เขาทำกับสาวจันไง เขาเขาไม่ซื่อสัตย์กับสาวจันเขาบอกเขาอาย อายในการที่ อายในการที่แบบ ใช้ใช้ ใช้เสียงตะโกน ตะโกนด่าอะไรแบบนี้นะคะ ตะโกนด่าอะไรแบบนี้ ในการที่เวลาเขาโมโหอ่ะ เขาก็จะด่าอะไรแบบเนี้ย อืมสาวจันก็เลยบอกว่า ตอนที่จะออกมาจากร้านเวียดนามเมื่อก่อนนะสาวจันก็เลยบอกว่า ถ้าเธอตะโกนด่าแบบนี้แปลว่าเธอก็ไม่ให้เกียรติฉัน ฉันขอลาออกว่าสันสาวจันบอกแบบนี้นะ ฉันขอลาออกเพราะว่า แต่ฉันไม่โกรธไม่เกลียดแล้วนะ เธอเคยบอกว่าถ้าเราจะทะเลาะหรืออะไรกัน เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธออยู่ แต่วันนี้ฉันยังอยู่ไม่ได้ก่อน ฉันขอออก เขาไม่เคยคิดว่าสาวจันจะพูดแบบนี้นะ อืม จริงๆ ก็ยังไปมาหาสู่อะไรกับเขาอยู่ เอาพิซซ่งพิซซ่าอะไรไปฝากเขาอยู่ เออ เขาก็ให้ก๋วยเตี๋ยวกินอะไรแบบนี้ อืม จริงๆ ไปหาเขา นานๆไปที ก็โอเคนะ จะอัดให้ครบสิบนาที คลิปนี้น่ะ อืม เสียหายหน่อยเร็ว ให้ YouTube หน่อยเร็ว ปุ่น <laughs> ก่อนจบ อืม ใกล้ๆเข้าละ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเนี่ย ใน YouTube เนี่ย ก็จะพรีเมียมกว่านี้มากขึ้นเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ